เชฟผู้ท้าชิงของเราในวันนี้ครับเชฟหนุ่มชาวไทยทายาทราชสกุลผู้สืบทอดต้นตำรับอาหารไทยชาววังขนานแท้
ผมถูกสั่งสอนมาจากในวังตั้งแต่เด็กครับ คนนอกวังผมว่าทำไม่ได้ ผมอยากเปิดโอกาสให้เชฟชุมพลได้ชิมอาหารไทยในวังของแท้ครับ เพราะที่ผ่านมาเชฟชุมพลทำผมว่ามันไม่ใช่
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เติบโตมากับอาหารไทยชาววังอย่างที่คุณคิด แต่จิตวิญญาณของผมนั้นความเป็นไทยไม่แพ้คุณอย่างแน่นอน
การแข่งขัน จะเริ่มต้นนะบัดนี้เรกูซีน
พุธนี้5 ทุ่มตรงห้ามพลาด